ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงทิพย์นิยายดังนะคะ วันนี้เรื่องกรรมกามเทพก็เข้าสู่ในช่วงของตอนที่ 10 แล้วค่ะ คุณผู้ฟังที่รักคะ ซึ่งในวันนี้ก็ตั้งชื่อตอนว่าบุพเพอาละวาดค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามฟังได้เลยค่ะ กรรมกามเทพตอนที่ 10 เอกนรีเร่งความเร็วของรถอย่างเต็มที่
หล่อนเกิดความรู้สึกอยากฆ่าคนขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไอ้เจ้ารถคันนี้มันเป็นใครมาจากไหนกันนะ อยากรู้นัก มันนึกอย่างไรจึงทำอย่างนั้นกับเรา หรือว่ามันทำเพราะความคะนอง เกิดเป็นคนรวยแล้วคะนองอย่างนี้มันต้องเฉาะปาก หญิงสาวเร่งความเร็วแรงจนขึ้นหน้าไป และไปหักเลี้ยวจอดขวางทางเอาไว้อย่างจะเอาเรื่อง ทำไงดีครับคุณพ่อ คราวนี้คนใจไม่ดีคือภัทระ เขาร้อนร้อนหนาวหนาวขึ้นมาทันที ที่เห็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนั้น มีท่าทางเอาเรื่องเอาราวอย่างไม่ยอมง่ายๆ ทำไง แกเอ้ย แกหาเรื่องแท้ๆ คุณประธานก็เหงื่อแตกพลั่กเหมือนกัน ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครมาก่อนด้วย ดูท่าทางเจ้าตัวเล็ก มันน่าดูเหมือนกัน เห็นตัวเล็กอย่างนั้นก็เถอะ
เบรกก่อนนะฮะคุณพ่อไม่งั้นชนแน่หรือว่าจะชน ชนไม่ได้อย่าชนบิดารีบห้ามแน่คุณพ่อมันก้มลงเอาอะไรออกมาคมแฝกหรือว่าไม้หน้าสามนะคุณพ่อคราวนี้ภัทระหมดแรงเลยเมื่อเห็นอาวุธของฝ่ายตรงข้ามเอาไง เบรกก่อนเถอะอย่าชนเขานะอย่างไรเราก็อยู่ในรถนี่ก่อนล็อกเอาไว้ด้วยดูท่าทีก่อนว่าจะเออออย่างไร ผมว่าคล้ายๆผู้หญิงหากมันเอาหมวกกันน็อกออกคงจะรู้ท่าทางมันเท่ดีเหมือนกันนะฮะภัทระเบรกในระยะห่างไม่เกิน100 เมตรไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านั้นเขายอมรับว่าเขากลัว ยังจะมาคิดเรื่องอย่างนี้อยู่อีกแกคุณประธานส่ายหน้าไม่กล้าลงไปเหมือนกันเพราะเห็นท่าทางไม่ดีแน่มันเดินมาแล้วคุณพ่อเอกนรีเห็นรถคันนั้นจอดห่างและไม่มีใครลงมาก็เดินเข้ามาหาพร้อมคมแฝกเหมาะมือที่เธอเหน็บเอาไว้ใต้เบาะนั่งเป็นอาวุธประจำตัวที่เหมาะมือเธอมากที่สุด ลงมาสิเว้ยลงมาให้ถาม หญิงสาวยืนจังก้าหน้ารถกวักมือเรียกอย่างเดาสุ่ม แต่ก็เดาเอาว่าคนในรถมองอยู่แน่นอน มึงจะเอายังไงกับกูลงมาสิเว้ย ลงไปสิเจ้าเก่งลงไปบอกเขาว่าแกไม่ได้ตั้งใจไป คุณประธานไล่ลูกลงไปแก้สถานการณ์แต่ภัทระไม่กล้าลงไปหรอกแค่นี้ก็สั่นแล้วคุณพ่อ ตะเก่งลงไป ไม่เอาหรอกครับไม่เอาคุณพ่อลงไปเถอะพูดกับเขามันไม่เท่าไหร่หรอกตัวเล็กๆเท่านี้เองผมจะคอยมองหากมันทำอะไรคุณพ่อเราก็มีปืนนะครับ มีที่ไหนกันรถคันนี้ของแกไม่ใช่ของพ่อของพ่อมีปืนประจำอยู่แล้วของแกมีที่ไหน เออจริงสิเราไม่ได้พกปืนทำไงดีคุณพ่อแน่มันเดินมาแล้วท่าทางมันจะโมโหครับคุณพ่อจะเอาไงก็รีบเอาสิครับแกลงไป ไม่เอาไม่เอาฮะไม่เอาคุณพ่อมันเดินมาทางคนขับด้วยเอ๊ะ ตาย อย่างนี้มันเหมือนผู้หญิงเลยผู้หญิงนี่ฮะภัทระแม้จะอยู่ในอาการหวาดกลัวแต่ก็ช่างสังเกตดูแล้วว่านี่คือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายแน่ เอกนรีไม่พอใจและโมโหอย่างมากที่คนในรถไม่ยอมลงไปเจรจาด้วยดีๆทั้งที่หญิงสาวพยายามแล้วในการนี้ เมื่อพูดด้วยกันไม่ได้เห็นเราเป็นตัวตลกก็เอาสิเอาให้หน้าเละเลย หญิงสาวมาหยุดยืนตรงหน้ารถไม่ใกล้ไปนัก ก่อนจะเงื้อมือทั้งสองที่กุมไม้คมแฝกนั้นขึ้นสุดแขน และกระหน่ำลงมาจนเต็มแรงโกรธเพลงก้าว โอ้ยเอ้ย ภัทรกับบิดาร้องออกมาไม่เป็นเสียงมนุษย์เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า คุณพ่อฮะคุณพ่อกระจกหน้ารถแตกละเอียดยับทั้งแผงไม่เหลือเอาไว้เลยเอกนรีไม่ได้กระหน่ำลงครั้งเดียวหล่อนซ้ำลงหลายครั้งจนหมดไม่เหลือจึงหยุดออกมาสิหากไม่อยากจะเละทั้งคัน ฉันอยากรู้ว่ามาจากไหน มาใหญ่ที่นี่ถนนพ่อฉันสร้างนี่ได้ยังไงลงมา หน้าไหนไม่เห็น ไม่สน ลงมาต่อให้เจ้าขุนมูลนายเอกนรีชี้หน้าคนสองคนที่ตระหนกตกใจอยู่ อ้าวคุณน้า หญิงสาวอุทานออกมาเมื่อเห็นหน้าคุณประธานชัดเจนแต่คนอย่างเอกนรีหรือจะเอาแค่นี้ ค่าใหญ่กว่านี้หากทำไม่ถูกต้องหล่อนยังลุยมาแล้ว ยายหนูเห็นตาแป๋วๆคุณประธานก็จำได้แต่ไม่แน่ใจนัก เอกนรีจำคนเก่งรวมทั้งนายหน้าหล่อคนนี้ด้วยนั่นมันนายคู่ขาพี่อุดมศักดิ์นี่มาได้ยังไง ยายหนูใช่ไหมลูกคุณประธานค่อยๆก้าวลงมาจากรถด้วยเกรงว่าเศษกระจกจะบาด บุญว่าเขากับลูกชายไม่ได้รับอันตรายจากกระจกรุนแรงนักแต่ทางภัทระมีบาดแผลเล็กน้อยที่แขนเพราะว่าใส่เสื้อยืดแขนสั้น คุณพ่อเก่งไม่ยอมนะฮะมันว่าเก่ง คราวนี้ภัทระโกรธจัดบ้างแล้วเขาพยายามจะออกมาแต่ออกไม่ได้ง่ายๆเศษกระจกเต็มตัวเขาไปหมด เก่ง คุณประธานปรามใส่หน้ากับตัวเองสองคนนี้ร้ายทั้งคู่เลย เราไปกันเถอะเดี๋ยวจะค่ำนายประธานกลับเข้ามานั่งในรถลำบากใจมากเหมือนกันกับเรื่องราวอย่างนี้ลูกเราก็ร้ายก่อนเอกนรีร้ายในถิ่นในที่ของตัวเองแต่ลูกเขาไม่ร้ายเลือกถิ่น หนูน้าจะไปแล้วนะน้าไม่เอาความหรอกเพราะน้าผิดไม่ได้นะคะคุณพ่อเก่งจะแจ้งความมันทำร้ายทรัพย์สินเราเอาตำรวจมาจับมันเลยทรัพย์สินเราเสียหายมากนี่ฮะภัทระไม่ยอมด้วยง่ายๆแต่ไม่คิดออกจากรถกลัวเอกนรีเหมือนกันเพราะดูท่าทางหล่อนน่าจะเอาเรื่องเอาราวขยับไม้ขยับมือสิหล่อนไม่สนว่าเขาจะเป็นลูกใครด้วยคนอย่างนี้คนบ้าไปยุ่งด้วยไม่ได้หรอกอย่างดีที่สุดเราต้องให้กฎหมายช่วยจัดการ ไปนา คุณประธานเล้งลูกชายด้วยเสียงอันดังและเมื่อภัทรเห็นสีหน้าบิดาดังนั้นเขาก็รีบหมุนกุญแจรถสตาร์ทเครื่องยนต์ทันที เอารถออกจากทางด้วยหนูน้าจะไปแล้วคุณประธานตะโกนบอกและเอกนรีก็ยินยอมที่จะไปจากตรงนั้นแค่นี้ก็พอใจหล่อนแล้วกลับไปนี่นายเก่งคงไปแอบกระอักเลือดตายแน่ รีบไปแจ้งความเลยนะ หล่อนยังตะโกนใส่หน้าเขาเมื่อขึ้นไปนั่งคล่อมบนรถแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อย จะรออยู่ที่บ้านกำนันเอิบ ตาเก่งใจเย็นๆลูกใจเย็นๆพ่อเองก็ร้อนเหมือนกันนะแต่เราต้องมีเหตุผล มันเหลือเกินเหมือนกันนะฮะคุณพ่อแต่เอาเถอะเราไปก็ไป ภัทรเคลื่อนรถออกจากตรงนั้นพร้อมๆกับเอกนรีก็เร่งความเร็วผ่านหน้าไปแล้วอย่างผู้ชนะคุณประธานให้ลูกชายขับรถกลับบ้านเลยไม่ให้แวะที่ไหนดีว่าทั้งสองคนมีแว่นกันแดดกันลมมาด้วยจึงแก้ปัญหาไปได้ในการขับรถเข้ากรุงเทพ และเมื่อคุณนารีรัตน์เห็นสภาพรถเธอก็ตาค้าง ลูกสาวกำนันฟาดเอานะฮะคุณแม่เลยเป็นอย่างนี้ ภัทรบอกเล่าแค่นั้นก็เดินเลี่ยงเข้าห้องส่วนตัวไปอย่างเร่งร้อนเขาห่วงอุดมศักดิ์ป่านนี้รอเขาแล้ว ลูกสาวกำนันหมายความว่าอย่างไรคุณใจหนูเอกนะเหรอทำเอาอย่างนี้ สามีพยักหน้างึกๆเหงื่อเต็มไปทั้งหน้าตาเนื้อตัว ลูกเราไม่ดีเอง ลูกเราไม่ดีเองหาเรื่องเขาก่อนอย่าไปโมโหเขาเลยโทรเรียกช่างมาเอารถไปเถอะ มันยังไงกันล่ะคะนี่ คุณนารีรัตน์ยังไม่หายตระหนกตกใจ เอาเถอะไว้ผมอาบน้ำอาบท่าแล้วจะเล่าให้ฟังตอนนี้ขอตัวก่อน เฮ้อ พอพูดกันรู้เรื่องแต่ลูกกลับไม่ยอมที่จะเข้าใจคนตายคือเรานะนี่ สามีเดินขึ้นชั้นบนไปแล้ว ภรรยายังยืนมองตามไปอย่างไม่เข้าใจ ทางด้านเอกนรีพอพ้นจากสถานที่เกิดเหตุหล่อนก็ลืมนึกถึงเรื่องนั้นไปกลับถึงบ้านหล่อนก็เรียกเข้าหาหมาตัวโปรดที่นอนมองตาปริบๆอยู่บนชานเรือน ลุงจวงไปไหนนี่บอกให้เฝ้าตีโต้ลูกเอกหายไปไหนมา ดูดูดูปล่อยให้นอนคนเดียวอย่างนี้ตีโต้ตีโต้ลูกพ่อพ่อมาแล้วนะลูกนะ เจ้าตีโต้ผงกหัวเข้าหาอย่างดีใจเป็นอย่างมากมาย มาพ่อจะกรอกยายาไม่ขมหรอกนะลูกหวานจ๋อยเลยหมอบอกกิน 2-3 ครั้งก็หายนายหยดลุงหยดอาหยดเว้ยเอกนรีเรียกหานายหยดคนที่หล่อนยกให้เป็นสารพัดญาติด้วยความที่ลำดับญาติไม่ถูกเสียที โว้ยอยู่ในครัวกำลังหั่นหมู ทำอะไรเลิกคุณเอกมาช่วยป้อนยาหมาหน่อย พอเพอหายไปไหนก็ไม่รู้ลุงจวงก็ไม่เห็นหัวกลับมาต้องทำโทษเสร็จแล้วคนอะไรสั่งไม่เป็นสั่ง ไหนยาอาบิโทขวดเท่านี้ทำไมเอกต้องตะกายไปไกลขนาดนั้นนะพ่อกำนันบอกว่าหมาเวลามันไม่สบายมันก็ออกไปหากินหญ้าของมันเอง หญ้ามันใช่ยาที่ไหนลุงหยุด พ่อเพ้อเจ้อไปทั่วแหละหมอยังบอกเลยว่าเวลาหมาป่วยก็ต้องพึ่งหมอเหมือนคนเพราะสมัยนี้หมาก็เป็นโรคแปลกๆเหมือนคนเราเนี่ยแหละ เหรออาเพิ่งรู้นะเนี่ย หมาตัวเนี้ยมาจากกรุงเทพถึงจะชื่อตีโต้มันก็ไม่ใช่ตีโต้ตัวเก่ามันแข็งแรงไม่เหมือนกันตัวนี้มันผู้ดีบอบบางตัวที่ตายไปมันบึกบึนจ้ะจ้ะ เอกนรีช่วยนายหยดกรอกยาหมาจนเรียบร้อย นายหยดเข้าครัวไปอีกแล้ว แต่เอกนรียังนั่งอยู่ที่นั่นเฝ้าหมา แล้วก็นั่งคิด คุณน้าคนสวยนั่นบอกว่าเอาหมาลูกชายมาให้ ลูกชาย ก็นายคนเมื่อกี้นี้ละสิ ตายห่า เจ้าจิโต้นี่บ้าเหมือนเจ้านายเก่ามันหรือเปล่าวะนี่ และแล้วก็จบตอนที่10นะคะ เรื่องราวกำลังสนุกสนานกันเลยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นที่น่าติดตามอีกหลายๆตอนนะคะ อยากจะฝากให้ติดตามและกด Subscribe รวมทั้งกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ